สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เล็กอยู่ใน คอกไก่นะคะ <laughs> กว้างมากเลย ไก่เล็กก็คือเลี้ยงแบบว่าให้เป็นอิสระนะคะ แต่ว่าก็ล้อมไว้เพราะว่าเดี๋ยวไป ทำลายพืชผักของเรานะคะ ตอนนี้กำลังมา นี่ค่ะเป็นหยวกกล้วยนะคะ มาสับเอามาสับให้ไก่กินนะคะ แล้วก็อาหารไก่ของเล็กก็จะเป็นพวกผลไม้ต่างๆเนาะหญ้าหวาน เนาะหยวกกล้วยแล้วก็แหนแดง ตอนนี้เล็กจะพาไปดูแลแหนแดงนะคะ ที่เล็กเลี้ยงไว้เลี้ยงไก่ด้วย แล้วก็แบ่งขายด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องรออีกประมาณ 10 วันนะคะสำหรับคนที่จองไว้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ส่งไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูวิธีการดูแลแหนแดงค่ะ แล้วก็ไปดูวิธีการทำบ่อนะคะ บ่อบกของเล็กว่าทำอย่างไรนะคะ เล็กทำหลังบ้านเพิ่มอีกบ่อหนึ่งเนาะไปดูกันเลยมาดูตรงนี้นะคะ มาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นบ่อแรกที่เล็กทำนะคะ นี่มีต้นฟ้าประทานพร เมล็ดนะคะ ปลิวมาเกิดแล้วก็สวยมากๆเลย เพราะว่าบางทีเล็กก็เอาแหนแดงใส่นะคะ นี่ อันนี้คือบ่อแรกนะคะท่านผู้ชมนี่ รออีกก่อนนะคะเพิ่งเก็บไป เนี่ยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูบ่อใหม่ที่เล็กทำเนาะเดี๋ยวก่อนไปดู ขอพาแวะดูมะนาวนะคะ มะนาวที่ใส่แหนแดงบำรุง ส่วนอันนี้เป็นขจรค่ะ นี่มีแต่ของกินนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตำลึงหวาน นี่ขจรก็ออกดอกนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติก็คือเราใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ พาแวะดูมะนาวค่ะท่านผู้ชม มะนาวแป้นนะคะ เนี่ยขนาดลูกเล็กๆอ่ะกดดูนะคะ คือมันจะบุ๋มลงไปละนุ่มก็คือเป็นเปลือกบางน้ำเยอะนะคะ แล้วก็ลูกจะกลมๆเล็กๆ อันนี้เป็นพันธุ์ที่แม่ปลูกก็คือตายแล้วนะคะ คือหมดอายุขัยโชคดีที่เล็กได้แบบตัดกิ่งนะคะ แล้วก็ควบแน่นไว้ นี่มะนาวค่ะ ก็ มันต้นไม่ใหญ่นะคะท่านผู้ชมเพิ่งจะเริ่มติดลูกได้ไม่นาน เนาะเนี่ยค่ะ เล็กก็บำรุงด้วยแหนแดงนะคะ <laughs> มีน้องเหมียวมากวนอีกแล้วต่อไปเล็กจะพาไปเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ไปบำรุงนะคะ มาค่ะ ขวดจุลินทรีย์ของเล็กจะอยู่ตรงนี้ ก็จะมีที่ใช้ไปแล้วด้วย นะคะ นี่กรอกน้ำไว้ยังไม่มีแต่สีสวยๆนะคะ เนี่ยที่เห็นอยู่เนี้ยด้านในสีสวยมากเล็กเอาขวดนี้แล้วกัน ใครยังไม่ทำให้ไปทำไว้เลยนะคะ ดีมากสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะบำรุงแหนได้ดีมากโอเค เดี๋ยวเราไปบำรุงกัน ตัวยุ่ง เหมียวเหมียว สัตว์ชอบตามค่ะ ค่ะ ก็มาถ่ายตรงนี้อาจจะแดดหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้ก็ประมาณ 10:30 แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ อันนี้เป็นพริกเชอรี่ค่ะ นึกว่าจะตายแล้วนะคะ ได้น้ำก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ นี่เป็นบ่อแหนแดงค่ะ บ่อที่สองที่เล็กว่าทำไว้ที่บ้านนะคะ นี่คือหลังบ้าน นี่ ใช้ไม้ไผ่ค่ะ แล้วก็ไม้แบบนี้นะคะ เหลือจากการทำรั้วเนาะก็เอามาค้ำไว้ค่ะ ป้องกันแบบว่าถุงพลาสติกนะคะ มันย่นลง มันจะทำให้น้ำเราล้นออกเนาะเนี่ยใช้แบบนี้ง่ายๆนะคะ เป็นไม้แล้วก็ไม้ไผ่ฝังลงไป นี่ค่ะ บ่อใหม่เนาะเล็กจะบอกว่างามไวมากค่ะ คือทำได้น่าจะไม่ถึง7 วันนะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวเล็กปล่อยแหนลงไม่เยอะนะคะ ไม่ถึงกิโลนะ ประมาณครึ่งโลได้เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมคือขยายไวมาก แล้วก็ทำบ่อแบบนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเปลืองน้ำนะ เราจะต้องคอยมาเติมน้ำตลอดนะคะ เพราะว่าคือมันก็อยู่กลางแจ้งการระเหยของน้ำก็จะเร็วนะคะ แต่ถ้าเราดูอยู่เรื่อยๆแหนก็จะไม่เป็นไร แล้วก็เราจะได้จำนวนแหนที่เยอะด้วยนะคะทีนี้ก่อนหน้านี้นะคะท่านผู้ชมเล็กใส่ขี้ไก่ไก่ที่เล็กเลี้ยงให้ดูถ่ายดูตอนแรกนั่นแหละก็ไปเก็บขี้ไก่มาใส่ประมาณ1 กิโลกรัมนะคะ ถุงกิโลกรัมเท่าถุงน้ำตาลเนาะก็ไปเก็บมานะคะ ไม่ได้ผสมแกลบก็ใส่หวานหวานลงไปนะคะเนาะแล้วก็ดินนิดหน่อยค่ะ ที่พื้นจากพลาสติกนะคะ ม้วนหนึ่งก็ประมาณ 700-800 แต่ว่ามันก็จะได้เยอะนะคะท่านผู้ชมม้วนหนึ่งทำได้หลายบ่อเลย จากนั้นนะคะ เล็กใส่ขี้ไก่แล้วใช่ไหมเติมน้ำแล้วก็ปล่อยแหนแดงลงไป หลังจากนั้นนะคะผ่านไปไม่เกิน7 วันนะคะ เล็กก็จะมาใส่บำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะก่อนหน้านี้ก็เขย่าแล้วนะคะท่านผู้ชมเล็กก็จะใช้วิธีการเทลงไปแบบนี้เลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆนะคะ เดี๋ยวก็กระจายออกไปเองเนาะนี่เทลงไป1 ขวด 600 ml นะคะ ทีนี้เล็กก็จะเปิดน้ำใส่เนาะน้ำประปาเรานี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็จะทำให้จุลินทรีย์ของเราที่เทไปเมื่อกี้คือกระจายให้ทั่วถึงเพื่อไปบำรุงนะคะ ให้รากของแหนแดงเนี่ยคือโตได้ไวขยายได้ไวแหนแดงก็จะเพิ่มชั้นขึ้นนะคะ เป็นชั้นที่2ที่3ที่4นะคะ ก็จะทำให้แหนแดงเราหนา และพร้อมที่จะเก็บให้ไก่ แล้วก็ใส่ต้นไม้นะคะ ใส่ต้นอะไรก็งาม เวลาใส่ก็ใส่เยอะนะคะท่านผู้ชมคือมะละกอที่เหลืองๆเนี่ยเอาไปใส่นะคะ คือจะเขียวเลยดีจริง ๆ ค่ะแหนแดง ไนโตรเจนสูงมากนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับการเลี้ยงแหนแดงนะคะ วันนี้เล็กก็มาแชร์วิธีการเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำแล้วเห็นผลเนาะอย่าลืมไปเลี้ยงกันนะคะ มีประโยชน์มาก ใครจะเลี้ยงแบบใส่กระมังก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ อยู่ข้างๆกันเนาะแล้วก็ใครจะเลี้ยงแบบทำแบบบ่อแบบนี้ก็ได้นะคะ มีประโยชน์มากนะคะสำหรับการเลี้ยงแหนแดง ใครไม่เข้าใจยังไงก็โทรสอบถามเล็กได้นะคะโทรที่เล็กทิ้งไว้ให้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ